เลือดต้องมา โอ้ย
ถ้าน้ำไม่เดือดไม่อร่อยนะคะดาวเทียม
ใช่เนี่ยดาวเทียมมาแล้ว จะไปยังไงหมดเนี่ยมา ลุยฮะ อย่างที่บอก อันนี้หมกโคขุนนะฮะแล้วเวลากินเขามีพริกให้ด้วย พริกย่างวางไว้ จัดไปลุยครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อดาวเทียมที่อุดรธานีร้านนี้ห้ามพลาดนะฮะก่อนขึ้นเครื่องต้องโดนซะหน่อยชุดใหญ่จัดไปมาดูกันเลยไม่รู้เลยว่านี่คือโรงงานผลิตลูกชิ้นดีๆนี่เอง <laughs> ลูกชิ้นเยอะมากแซ่บๆเลยโอเค โอเลโอเลโอ้โห ดู เริ่มเลยฮะมาดู โอ้ยหมกโคขุนของเราอย่างเลิศได้ดูความข้นดิ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อดาวเทียมร้านนี้ เด็ดสุดๆมา เวลาจะกินนะฮะ เอานี่ช้อนนี้ ดีด ตักไปก่อนเลยกะปิถ้ามาแถวนี้แถวอุดรแถวอีสานแถวนี้นะก็จะมีกะปิให้ใส่ด้วยกะปิใส่มันจะเพิ่มความนัวลงไป พริก ลงไป อย่างดีอย่างเลิศ โอ้ยดูความข้น เนี่ยสดน้ำให้ดู นัวมาก นุ่มมาก หมกโคขุนนี่ นุ่มจัดๆนี่มา ดูครับ อร่อยมาก ที่เด็ดร้านนี้นะฮะ ลูกชิ้น มีลูกชิ้น ลูกชิ้นนี่เลิศสุดๆเลยฮะ อร่อยไหมอร่อย เนื้อ แล้ว ยำเสด็จของทางร้านเขานะฮะ เนี่ยดู ได้ครับวางได้เลยฮะ นี่ เวลากินก็ต้องมีผักแก้มด้วย เอาจริง ครับนะ ห่อแบบเกาหลีเลยแล้วกันนี่เวลากิน โอ้โหของร้านนี้ มา ห่อผักไปแล้วก็ลุยครับ อร่อยมาก เนี่ย แคบหมู กรอบๆครบเวลาสั่งเมนูนี้ เนื้อเปื่อย ติดเอ็น นะฮะก่อน เนี่ย ไปเปื่อยเอ็นอย่างเงี้ย มันโคตรได้ feel นะเวลากินเนี่ยอย่างดีเลย โอ้โห ลุยครับ สูตรเส้นก่อนหนึ่งดอก มาลุยครับ โอ้คุณ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อดาวเทียมอุดรสุดยอดมากโคตรเฉียบ